อ่ะสวัสดีครับ <laughs> ยังไม่ทันลงเลย คุณวีระมาที่บ้านหนองจานแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เขาไลฟ์สดมาให้หน่อยนะครับ พาเข้าไปดูบรรยากาศก่อน เดี๋ยวสักครู่นะ ผมขอตั้งไลฟ์ก่อน คุณวีระมาเฉยเลยอ่ะ สักครู่นะครับ อ่ะสวัสดีเปิดเปิดกล้องผมหน่อย เปิดกล้องหน่อยเลย มองเห็นป่ะ อ๋อสักครู่ อ้าวทำไมหายหายหายไปไหนอ่ะ ฮัลโหล ได้ยินป่ะ เดี๋ยวนะผมวางไปเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เปิดกล้องผมหน่อยเลย ฮัลโหล ได้ยินผมป่ะ ได้ยินผมไหม ได้ยินผมป่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยิน
ได้ยินนะชัดไหม ฮัลโหล
ได้ยิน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 
อ่าเปิดกล้องหน่อยโอเคโอเคโอเคแป๊บแป๊บนึงนะ นั่นแหละครับคุณวีระมาแล้ว
ได้ยินชัด
ชัดโอเค ตามนั้นเลย ทำไมสัญญาณไม่ค่อยดีอ่าโอเค อ่ะ เอฟ ซี คุณวีระมาแล้ว ตอนนี้เขาเขากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย เขากำลังให้สัมภาษณ์สื่อป่ะ
ให้สัมภาษณ์
อืม
ถ้าจะทำอะไร
พอพอเดินเข้าไปใกล้กันดีไหมด้านด้านด้านข้างอะครับ
ถ้าเอาเขมรออกหกสิบสี่ไร่ไล่มันกลับไปหมดไม่ไทย แต่ถ้าเอาออกไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์มาห้าม เพราะรัฐบาล กฎหมายมาทำแล้วคุณยังจะมาทำผิดกฎหมายคุณยังมาฆ่าผมอีกนี้ก็นองเลือด ก็พูดได้แค่ ผมไม่ยอมผมไม่ยอม
โอเคนิ่งๆเลย
เพราะผมไม่กล้ามาถึงถ้ามาเนี่ยพวกน้องนักข่าวก็ถามเลยว่าทำไมปล่อยมาหลายปีกล้าตอบไหม นะครับ
พรุ่งนี้ขอให้นายกลงมาในพื้นที่หน่อย
กล้าตอบ
ได้ไหมคะ อ่า คุณวีระลงมาหลายรอบแล้ว นายกอย่ามุดอยู่ชายกระโปรงนะคะ ออกมาหน่อยค่ะ มาแสดงความรับผิดชอบหน่อยนะคะ อย่ามึนหลาย ไม่ไหวแล้วค่ะ ลงมาหน่อยค่ะพรุ่งนี้ช้าค่ะแหมนั่งเครื่องไปที่อื่นได้แต่มาที่นี่นะคะลงมาในพื้นที่ค่ะ
พี่เวลาค่ะ เอ่อที่มีการประกาศว่าอาจารย์เพื่อนเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่จำนวนห้า
ก็ในเมื่อถ้าทหารไม่ให้ผมเข้าผมก็จะเข้าแล้วมีสิทธิ์อะไรมาห้ามผม ไทยนะเอ้ยผมเดินเข้าไปนี่แผ่นดินไทยทั้งหมดนะตรงไหนแผ่นดินเขมรเอาคุณบอกมาก่อนผมจะเข้าแผ่นดินไทยเนี่ยคนไทยไปได้หมดนะ แล้วทำไมปล่อยให้เขมรมันอยู่มาหลายสิบปี คืออย่าผมถึงบอกไงครับพรุ่งนี้ผมไม่เข้าก็ได้ แต่คุณต้องเอาเขมรออกให้หมด ผมก็กลับเลย เอาง่ายๆเลย ตอนบ่ายโมงตรงพรุ่งนี้สามสิบเอ็ดตุลา ถ้ารัฐบาลไทยเอาเขมรออกหมดในพื้นที่บ้านหนองจานนี่นะครับหกสิบสี่ไร่แล้วก็บ้านหนองหญ้าแก้วอีกยี่สิบห้าไร่ผมกลับ
เบื้องต้นมีการ
ผมกลับเลยผมกลับเลย
เบื้องต้นได้คุยกับทางเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่บ้างหรือยังคะ
ก็คุยแล้วก็คุยบ้าง
เขาเขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกเขาก็ต้องทำตาม คำสั่งผู้บังคับบัญชา ครับ
ไม่ให้เข้าไป
ก็ผมก็บอกว่าแล้วไอ้คำสั่งที่มันไม่ชอบด้วยกฎหมายอ่ะคุณอยากจะปฏิบัติก็เรื่องของคุณแต่ไม่มีผลผูกพันประชาชนนะคำสั่งของผู้บังคับบัญชาทหารตำรวจไม่มีผลผูกพันประชาชนเพราะว่าผมก็ให้เขาตอบมาก่อนว่าแล้วผมผิดกฎหมายตรงไหน
เนี่ยผมผมได้ยินเสียงแล้วนิ่งๆให้ผมหน่อย
ถ้าเขาอ้างกฎอัยการศึก อัยการศึกมาจากการกับผม
การที่เราพากลุ่มผู้ชุมเอ่อขอขออภัยค่ะการที่เราพาพี่น้องประชาชนมาตรงจุดนี้ในขณะที่มันมีการ ทำปฏิญญากันแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นการปลุกปั่นแล้วทำให้บรรยากาศในเรื่องของการ ปฏิบัติตามข้อตกลงเนี่ยมันอาจจะ
เนี่ยเนี่ยคุณจะใช้คำว่าพูดว่าปลุกปั่นได้ยังไง
เสียใช่ไหมคะ ค่ะ
ผมเนี่ย กำหนดล่วงหน้าแล้วนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ปลุกปั่นนะผมปลุกปั่นตรงไหน
ค่ะ
ผมกำหนดล่วงหน้ามาตั้งแต่วันที่สิบ ตุลาแล้วนะครับ
ค่ะ
นะแล้วรัฐบาลมีเวลาแล้วทำไมไม่จัดการ เสร็จแล้วคุณก็มา ไปแอบตกลงคุณไม่ไม่ได้บอกประชาชนคุณไม่ได้ขอประชาชนเลยว่า คุณจะไปทำวิธีนี้ คุณไม่เคยบอกประชาชนแล้วคุณจะมามัดมือชกประชาชนว่าตอนนี้พวกคุณทำแบบนี้แล้วตอนนี้เราเสียแผ่นดินให้เขมรแล้วประชาชนต้องยอมรับอย่างนั้นเหรอมันไม่ผูกพันครับมันไม่ผูกพันประชาชน คุณทำอะไรคุณไม่เคยมามาถามประชาชนไม่เคยมาบอกความจริงกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมาคือถ้าคุณบอกกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะว่ารัฐบาลจะใช้วิธีนี้นะ ประชาชนว่ายังไง ถ้าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศบอก ทำได้ผมจะไม่มีข้ออ้างเลย มันมีไหมการกระทำแบบนี้ของรัฐบาลมีไหมครับ ในเมื่อรัฐบาลไม่ทำอะไรที่ถูกต้องชอบตามตามกฎหมาย เขาก็ทำผิดกฎหมายมาตลอดแล้วจะต้องเอามาผูกพันอะไรกับประชาชนอย่างผมล่ะ นะครับ
การที่ เรา ว่า คุยกันใน ภาพ ที่ดินของเราจะมาได้แล้วมันจะไม่ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งกัน แล้วก็ได้ทำ
ผมถามว่านั่นแผ่นดินไทยเราคุณตอบผมตรงนี้ก่อนแผ่นดินไทยใช่ไหม แล้วผมผิดตรงไหน แผ่นดินไทยนะพวกเขามีสิทธิ์อะไรเข้ามาอยู่ในแผ่นดิน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาโยนความผิดให้ให้ผมเหรอ ให้ผมควรรักชาตินะ
เอากล้องต่ำเลยเลย
ควรรักษาประโยชน์ ทำไมต้องมาโยนความผิด
กล้องมันสูงไป อ่า
แล้วทำไมพวกนั้นทำผิดมาตลอดทำไม
ไปยืนหลังพี่เสียงแป๊บๆได้ไหม
ไม่ไปพูดว่าเพราะเขาเนี่ยเป็นตัวปัญหาทำให้เกิด
มองเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลัง
นะครับปัญหาความขัดแย้ง
ไปติดกล้องหลัง
เดี๋ยวหลัง
นะครับ ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ประชาชนนะครับ ไม่ใช่นะครับ อย่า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 มาโยนความผิดอย่างนี้สิครับนะ คนที่ทำผิดเนี่ยรัฐบาลไม่จัดการแต่จะมาจัดการกับประชาชนที่รักชาติรักแผ่นดินก็ผมก็อยากให้ประชาชนทั้งประเทศก็ตัดสินเอาเองแล้วกันครับนะ มีคำถามอะไรไหมครับ
โอกาส
นั่นนั่นไงครับนั่นนะครับนั่นนะครับอย่างที่น้องถามนี่แหละนะเรายัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังเสียอยู่ตั้งหลาย
ไปแล้วกัน
นะครับเรายังเสียอยู่หลายจุด ไม่ได้คืนเลย แล้วทำไมจะต้องรีบครับเราทำไมจะต้องรีบนะที่จะต้อง นะไอ้ สิบเจ็ดจุดที่จังหวัดตราดเห็นไหมครับเรายังไม่ได้เลยอ่ะสิบเจ็ดจุดเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เฉพาะบ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้วนะและมีอีกหลายจุดในประเทศไทยนะครับที่ที่เรายังไม่ได้รับการเปิด นะที่เขมรเข้ามาครับ แล้วก็คุณดูสินะคุณอนุทินเนี่ยเป็นนายกเนี่ย นะครับ แทนที่จะช่วยกันรักษาประโยชน์แผ่นดิน นะคุณอนุทินไปพูดได้ยังไงว่า ไทยเราก็ไปลุกล้ำเขมรออกมาได้ยังไงอ่ะ นะ เฮ้ยคุณอนุทินเป็นคนไทยหรือเปล่าอ่ะ พูดออกมาอย่างเนี้ยเห็นไหมคุณเซนมันเอาประโยชน์คุณเซนมันบอกว่าเห็นไหมเนี่ยนายกประเทศไทยก็บอกว่า นะประเทศไทยก็ไปแย่งแผ่นดินไปลุกล้ำแผ่นดินเขมรพูดออกมาได้ยังไง นะครับผมถึงบอกว่าเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยคือตัวปัญหา ไม่ใช่วีระสมความคิดนะวีระไม่ใช่ตัวปัญหานะ นะครับ
อาจารย์ค่ะ
รัฐบาลก็ ให้ให้ไปไปดู สถานการณ์ในพื้นที่ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ได้
ก็นั่นไงครับเนี่ยเนี่ยนะครับผมก็ถึงบอกไงครับว่าอะไรนะครับที่มันยังไม่ชัดเจนเนี่ยนะคุณจะไปตัดสินใจโดยพลการโดยที่คุณไม่ถามประชาชนได้อย่างไร เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วเนี่ยคุณก็จะมาบังคับให้ประชาชนยอมรับแบบมัดมือชกได้อย่างไร นะครับคือถ้ามันยุติธรรมเนี่ยประชาชนก็ไม่มีปัญหาหรอกคือถ้าคุณทำถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เป็นธรรมนะไม่ไม่ทำให้ประเทศชาติเสียหายประชาชนไม่เดือดร้อน ผมก็ไม่มีข้ออ้างอะไรเลยครับที่ผมจะมาเคลื่อนไหวหรือจะมาทำอะไรที่จะให้ เอ่อเป็นปัญหา นะครับให้มากล่าวหาผมว่าผมจะเข้ามายุยงปลูกปั่นอะไร นะครับผมมีข้ออ้างอะไร นะคือถ้ารัฐบาลไล่เขมรออกไปหมดหกสิบสี่ไร่เนี่ยเอาแผ่นดินคืนมาให้ชาวบ้านหนองจานเนี่ยผมจะมีข้ออ้างอะไร ในการที่จะมาพรุ่งนี้
ท่านคะเราหวั่นไหมคะว่าในการเดินในการดำเนินการพรุ่งนี้จะมี คนกลุ่มคนที่เราอาจจะไม่เห็นด้วยออกมาวิพากษ์วิจารณ์แต่กรณีที่อาจจะซ้ำรอยในการทำตัว
คืออย่างนี้ครับเราไปห้ามไม่ได้ คนที่ไม่เข้าใจ นะครับความจริงเนี่ยเขาอาจจะเข้าใจผิดแล้วเขาอาจจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ในเรื่องที่ นะครับกล่าวหาผม นะ ก็ไม่เป็นไรถ้าคุณใช้สิทธิตามกฎหมายนะคุณใช้สิทธิ์แล้วไม่ทำให้ผมเสียหายไม่ใส่ความผม ไม่เป็นไรครับนะก็เป็นสิทธิ์ที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์คุณไม่เห็นด้วยไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเนี่ย มาพูดอะไรที่ทำให้ผมเสียหายต่อชื่อเสียงเกียรติยศคุณก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะผมไม่ไม่ห้ามหรอกครับนะ คนที่ไม่เข้าใจเราก็ไปบังคับให้เขาเข้าใจตอนนี้ไม่ได้ อาจจะต้อง ใช้เวลา แต่ก็จะมีคนจำพวกหนึ่งนะครับที่ไม่มีวันจะเข้าใจคือคนที่เขาสนับสนุนรัฐบาลนะครับเขาก็จะไม่เข้าใจอยู่วันค่ำเขาก็จะทำแบงอยู่วันค่ำก็ไม่เป็นไรก็อย่างที่ผมบอกนะถ้าคุณใช้สิทธิ์ถูกต้องนะวิพากษ์วิจารณ์ตรงไปตรงมาไม่ทำให้ผมเสียหาย ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าทำให้ผมเสียหาย ผมก็สามารถใช้สิทธิ์ตามกฎหมายได้เช่นกันครับ
อาจารย์ นอกจากที่จะมีมวลชนมาร่วมมาค่ะพรุ่งนี้เรามีการเตรียมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาด้วยไหมคะ
ผมก็มีเครื่องมือ ผมจะเอามือไปไปรื้อบ้านผมไม่ไหว
แต่วันนี้จะมาจะมา standby เลยไหมคะอาจารย์
ยังผมก็มาดูก็เดี๋ยวผมมีภารกิจจะต้องไปคุยกับ คนโน้นคนนี้เพื่อเตรียมงานพรุ่งนี้นะ
การประเมินไหมคะว่าจะมีประชาชนเข้ามา ร่วมกับเราพรุ่งนี้เท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ผมไม่ประเมินนะ ไม่ประเมินขอให้ดู ของจริงดีกว่า นะครับเพราะว่าก็มีแต่คนติดต่อผมเข้ามานะครับผมก็ไม่ประเมินนะนะก็ก็ดูดูดูของจริงพรุ่งนี้แล้วกัน
มีบิ๊กสไปซ์ไหมคะอาจารย์ บิ๊กสไปซ์เข้ามาร่วมวงได้ไหมทีนี้
ก็ดู นี่แหละ ดูพรุ่งนี้แล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าผมพูดไปเกิดเขาไม่มาเนี่ยผมก็เสียอีก
นะคะ
แต่ก็รู้ว่ามีใครมา
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะ ตอนสิบ โมงเช้า ถึง
นี่ใช่ไหมคะ
ถึงนี่นะครับแล้วก็บ่ายโมงเข้าเลย
ก็คือให้เวลาเจ้าหน้าที่
แค่นี้คุณไม่ต้องดูอะไรเนี่ยผมบอกว่าพวกสื่อมวลชนเนี่ยต้องพยายามเสนอหน่อยสิครับเนี่ยไฟฟ้ายังไม่ตัดเลยนะ
มาสื่อสารน้องจ้า แมมเลย
ไม่ค่ะอันนี้อาจารย์อันนี้ไฟไฟฟ้าไปลงบังเกอร์
อาจารย์ เขายังปล่อยอยู่ผมรู้น้ำก็ยังให้ใช้ นะไม่มีใครรู้ดีเท่าผม
เมื่อวาน เมื่อวานทหารลงพื้นที่แล้ว
ค่ะ
เออไม่มีใครรู้ดีเท่าผม นะ
อาจารย์สวัสดีครับ
ไม่มีใครรู้ดีเท่าผม สวัสดีครับจากไหนครับนี่
คุณวีระบอกว่าไม่มีใครรู้ดีเท่าผม ก็ น่าจะ สัญญาณไม่ค่อยดี
อย่าบอกว่าเขายังไม่ตัดไฟตัดน้ำ
ยังไม่ตัดไฟตัดน้ำใช่ไหมก็มันก็ยังไม่ตัดอยู่แล้วล่ะเออ คุณวีระแกก็รู้ดีแหละแต่มันเป็นของเอกเอกเอกชนนั่นแหละเออ
แต่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าทหาร
เอ้ย
โอ้นี่ทีวียังอยู่กันเต็มเลยเนี่ยนะแล้วอย่างนี้ผลิตสาระดีไม่ไปได้ได้ยังไงเนี่ยใช่ไหม
ใช่
เออ พรุ่งนี้น่า
อืม
น่าจะเดือดแหละ เห็นเขาบอกว่าจะมาถึงที่นี่สิบโมงเช้าใช่ไหม
เดือดเดือด
ใช่ป่ะ
ใช่บ่ายโมง
แล้วก็ บ่ายบ่ายโมงจะเข้า
บ่ายโมงทำภารกิจ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษา
ใช่
ไอ้ ศรีพันภรรยาก่อน
<laughs>
ไปนอนไหนเนี่ยไปนอนวัดกันเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาว่ากันตรงนั้นเดี๋ยวขอขอเคลียร์อุปกรณ์ก่อนอะไรเงี้ย นะครับโอเคขอบพระคุณมากเออเดี๋ยวก่อนนี่ใครจะอุดหนุนได้เลยนะโอ้นี่เขาช่วยช่วยอะไรนะเนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี เขาให้ เอฟ ซี ได้ได้ได้ดูภาพสดๆเลยเนี่ยอ่า ถึงจะกระตุกมั่งแล้ว
อุดหนุนได้ค่ะอุดหนุนได้
อ่าอุดหนุนได้เบอร์โทรที่ผมปักไว้อ่ะมีมี
ให้เบอร์โทรไปแล้ว
มีเบอร์โทรอะไรนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอปัก ปักใหม่อ้าวหายหายหายไปไหนเลยอ้าวตายแล้ว
ใครมาพรุ่งนี้ก็อุดหนุนได้ค่ะ
อ่าใครมาพวกนี้ก็อุดก็อุดหนุนได้ อ้าวไปเลยไปเลยไปเลยหายเลย พรุ่งนี้ก็มาอุดหนุนได้เลย ไปไหนละ
อะไรหายรูปหายเหรอ
ไม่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 หายไม่หายไม่หาย บรรยากาศตอนนี้เป็นเป็นไงบ้างอ่ะ อ้าวเขาลงไปแล้ว เขาลงไปแล้วครับเขาลงไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้ยังไงเราพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอขอเช็คธุระก่อนว่ามันหมดแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าผมยังติดธุระอยู่ไม่หรอก โอเค เดี๋ยวนะผมอ่านคอมเมนต์ก่อน ประเด็นของคุณวีระก็พอจับใจความได้นะพรุ่งนี้ก็ยังเดินทางมาอยู่แต่ไม่ confirm ว่า จะมีใครมาเท่าไหร่ยังไงเพราะว่า ไม่อยากบอกตอนนี้เพราะเดี๋ยวมาไม่ไม่มาจริงก็จะหาว่านั่นอีกนะครับรอดูพรุ่งนี้นะครับว่าจะเป็นยังไง ก็ตามที่คุณวีระบอกก็น่าจะมีผมคาดว่าน่าจะมีเยอะอยู่นะมวลชนนะ คุณวีระเขาก็ถือว่า แกแรงอยู่นะครับ โอเค เดือดแน่พรุ่งนี้ น่าจะไปหนองจาน รอดูไลฟ์สดพรุ่งนี้ครับผมคุณป๊อกไปเถอะภาพจะได้ชัดเจนกว่านี้ <laughs> ภาพจะชัดเจนกว่านี้ใช่ไหม อ่ะนั้นผมขอพักก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่สัก เอ่อกี่โมงแล้วเนี่ย นะครับประมาณบ่ายสองครึ่งมานั่งคุยกันอีกว่าเตรียมแผนว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อมีอะไรคืบหน้าอันนี้ผมขึ้นให้ให้เห็นเฉยว่าคุณวีระมาแล้วแล้วคุณวีระเขาพูดยังไงบ้างก็พอจับใจความได้ก็วันนี้ลงมาพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับไปทำธุระก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถึงนี่ประมาณสิบโมง แล้วก็บ่ายๆก็พร้อมพลก็ ดันเข้าไปเลยนะครับ <coughs> ก็ถือว่าน่าจะมาเยอะอยู่แหละครับน่าน่าจะมาเยอะถ้าผมไปผมต้องไปวันนี้ไปพรุ่งนี้หรือไปพรุ่งนี้เอ้ยหรือไปเช้ามืด <coughs> ก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวรอดูแป๊บนึงก่อน นะครับโอเคครับผมขออนุญาตลงก่อนไปทานข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่